ครั้งที่ 413
ท่านผู้ฟังก็จะเห็นโทษของ การดื่มสุราเมรัยทั้ง6ประการได้นะคะ เช่นประการที่1ความเสื่อมทรัพย์อันผู้ดื่มพึงเห็นเอง เพราะเหตุว่าผู้ที่ติดในรสสุราเนี่ยค่ะ ก็จะ ดื่มมากขึ้นเพิ่มขึ้น จนกระทั่ง อาจจะ หมดสิ้นทรัพย์สมบัติก็ได้ ซึ่งขอกล่าวถึงข้อความ ในมังคลัตทีปนีแปล ซึ่งเป็นโทษของการดื่มสุรา คือเรื่องหลานอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งมีข้อความว่า หลานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ยังเงินประมาณ40โกฏอันเป็นของมารดาบิดาให้พินาศ ด้วยการใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองไปเพราะการดื่มสุรา เมื่อทรัพย์ของตัวเองหมดแล้วนะคะก็ได้ไปสู่สำนักของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แม้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้ให้เงินเขาพันกหาปณะ แล้วก็สั่งว่า เจ้าจงทำการค้าขาย แต่เขาก็ยังทรัพย์แม้นั้นให้พินาศ แล้วก็ได้ไปหาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอีก ท่านเศรษฐีก็ได้ให้อีก500กหาปณะ แม้เขาก็ยังทรัพย์แม้นั้นให้พินาศให้เสื่อมหมด แล้วก็ได้มาหาอีก ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ให้ผ้าสาดกเนื้อหยาบ2ผืน แล้วก็ไล่เขาผู้ยังผ้าสาดกเนื้อหยาบแม้นั้นให้พินาศหมดสิ้นแล้วมาหาอีกให้ออกไปแล้ว เขาเป็นคนอนาถาอาศัยฝาเรือนคนอื่นได้ทำกาละแล้ว คนทั้งหลายพากันลากศพนี้นั้นไปทิ้งณภายนอก แม้ท่านเศรษฐีก็ไปสู่วิหาร ทูลเล่าประวัติของหลานทั้งหมดนั้นถวายพระศาสดาแล้ว พระศาสดาตรัสว่าในกาลก่อน เราแม้ให้หม้อ อันให้ซึ่งสมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่าง ก็ไม่ได้อาจให้บุรุษใดอิ่มหนำได้ ท่านจักยังบุรุษนั่นให้อิ่มหนำได้อย่างไร ดังนี้แล้วทรงชักอดีตนิทานมา คือทรง เล่าถึง อดีตชาติของหลานของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะคะว่าเป็นตัวอย่างชีวิตจริงๆของคนที่มีเงินถึง40โกฏแต่ก็ ใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองไปเพราะการดื่มสุรา เพราะเหตุว่าก็คงจะไม่ ดื่มสุราแต่เพียงอย่างเดียว เมื่อมีความพอใจในการดื่มสุราก็คงจะมีมิตรสหายมากมายที่พอใจเช่นเดียวกันและก็ต้องมีการใช้เงินเป็นจำนวนมากในการดื่มสุรานั้นและในที่สุดก็หมดสิ้นไปได้ สำหรับเรื่องของการดื่มสุราที่เป็นเหตุให้ก่อการทะเลาะวิวาท ก็เป็นได้ เพราะเหตุว่าผู้ที่ ยังไม่ได้รับประทานสุรา กับผู้ที่ดื่มสุรามากๆจนกระทั่งมึนเมาแล้ว ก็คงจะมีลักษณะอาการที่ต่างกันไป คือผู้ที่ก่อนจะดื่มสุรา ก็อาจจะไม่ทำอะไรหลายอย่างที่น่าละอาย แต่ว่าผู้ที่ดื่มสุราแล้วก็สามารถที่จะกระทำกรรมต่างๆได้ แม้แต่การฆ่ามารดา การฆ่าบิดา หรือการพูดคำซึ่งเมื่อไม่ได้ดื่มสุราก็คงจะพูดไม่ได้ แต่ว่าเมื่อดื่มสุราแล้วก็พูดคำที่ไม่สามารถจะพูดได้นั้น นอกจากนั้นแล้วนะคะ เวลาที่ ดื่มสุราจนกระทั่งเมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็ย่อมเป็นผู้ที่ไม่ขนขวายในการทำการงาน นี่ก็เป็นโทษประการหนึ่ง ถ้าไม่ดื่มสุราก็คงจะขยันขันแข็ง มีสติปัญญาคิดอ่านในเรื่องของการงานต่างๆได้ แต่เวลาที่ดื่มสุรามากจนเมา หมดสติขาดสติแล้ว ก็ย่อมเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะขวนขวายในกิจการงานทั้งหลายได้ นอกจากนั้นนะคะ โทษของการดื่มสุรา ก็ยังสามารถที่จะเปิดเผยกรรมที่ปกปิดไว้ บางท่านอาจจะทำอะไรไว้หลายอย่าง ซึ่งไม่ต้องการที่จะให้ใครรู้ แต่เวลาที่ดื่มสุราแล้วนะคะ ก็เปิดเผยหมดได้ว่าท่านได้กระทำอะไรมาแล้วบ้าง นั่นก็เป็นโทษประการหนึ่งของการดื่มสุรา นอกจากนั้นแล้วนะคะ การดื่มสุรามากก็ทำให้ ขาดสติ เมา ในขณะนั้นสติไม่อาจที่จะเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏได้ ด้วยเหตุนี้ถ้าเป็นไปอย่างนั้นนะคะ ผู้นั้นก็เป็นผู้ที่ไกลต่อมรรคผลนิพพาน นี่เป็นประการสำคัญที่สุดซึ่งถ้าผู้ใดเห็นว่าการดื่มสุราจะทำให้ สติไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เกิดหิริ รังเกียจในการที่จะให้ขาดสติหรือหลงลืมสติเช่นนั้น ก็ย่อมจะเป็นผู้ที่ละเว้นการดื่มสุรา และสำหรับเรื่องการที่จะกระทำกรรมต่างๆในขณะที่ มึนเมา มีเรื่องพระราชาผู้เสวยพระโอรส ในอรรถกถาธรรมัทชชาดก ซึ่งมีข้อความว่า ในอดีตกาลพระราชาในกรุงพาราณสีพระองค์หนึ่ง เว้นจากน้ำเมาแล้วไม่อาจแม้ทรงประพฤติราชกิจ แม้เพื่อจะเสวยพระกรยาหารอันปราศจากเนื้อ ในพระนครในวันอุโบสถทั้งหลายไม่มีการฆ่าสัตว์ คนทำครัวซื้อเนื้อในดิถีที่13แห่งปักนั่นเองแล้วเก็บไว้ วันหนึ่งเนื้อนั้นคนทำครัวเก็บไว้ไม่ดี สุนัขทั้งหลายจึงเคี้ยวกินเสีย คนทำครัวไม่ได้เนื้อในวันอุโบสถ ไม่อาจนำพระกยาหารเข้าไปถวายพระราชา จึงทูลเนื้อความนั้นแด่พระเทวีแล้ว พระนางดำรัสว่า พ่อ บุตรของเราเป็นที่รักเป็นที่พอพระทัยของในหลวง ในหลวงทอดพระเนตรเธอแล้ว ทรงจุมพิษคลอเคลียเธออยู่ย่อมไม่ทรงทราบแม้ความที่พระกยาหารของพระองค์ มีเนื้อหรือไม่มี เราจักยังบุตรให้นั่งที่พระอุระของในหลวง เจ้าควรนำพระกยาหารเข้าไปในเวลาที่ทรงเย้าหยอกกับพระราชโอรสของพระองค์ คนทำครัว น้อมพระกยาหารเข้าไปในเวลานั้น พระราชาทรงเมาแล้ว เพราะความเมาน้ำจันทร์ ไม่เห็นเนื้อในถาดจึงตรัสว่าเนื้ออยู่ไหน คนทำครัวกราบทูลว่า ข้าแต่สัมมุติเทพ วันนี้เป็นวันอุโบสถข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เนื้อ พระราชาตรัสว่า ชื่อว่าเนื้อสำหรับเราหาได้ยากดังนี้แล้ว ทรงรัดพระสอพระโอรสให้ถึงชีพิตักใสแล้วโยนไปข้างหน้าคนทำครัวแล้วรับสั่งว่า เจ้าจงจัดแจงแล้วนำมาโดยเร็ว คนทำครัวนั้นได้ทำอย่างนั้นแล้ว แม้คนหนึ่งก็มิได้อาจจะร้องไห้หรือจะกราบทูลได้เพราะกลัวพระราชา พระราชาเสวยพระกยาหารด้วยมังสะพระโอรส พระทมแล้วในเวลาจวนรุ่ง ทรงตื่นส่างเมาแล้วรับสั่งว่า พวกเจ้าจงนำบุตรของเรามา ขณะนั้นพระเทวีทรงคร่ำครวญพลางทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ วานนี้ ฝ่าพระบาททรงทำพระโอรสให้สิ้นพระชน เสวยพระกรยาหารด้วยมังสะพระโอรส พระราชาทรงกันแสงเพราะความโศกในพระโอรส เห็นโทษในการดื่มน้ำเมาว่า ทุกนี้เกิดขึ้นแก่เราเพราะอาศัยการดื่มสุรา แล้วทรงหยิบฝุ่นเช็ดพระพักตร์อธิษฐานว่า ตั้งแต่นี้ไป เรายังไม่บรรลุอรหัตเพียงใด จักไม่ดื่มชื่อซึ่งสุราอันเป็นเหตุแห่งความพินาศเห็นปานนี้เพียงนั้น ตั้งแต่นั้นมาท้าวเธอก็ไม่ทรงดื่มชื่อซึ่งน้ำเมา เป็นไปได้ไหมคะอย่างนี้ นี่สำหรับผู้ที่ฆ่าลูกนะคะแต่ผู้ที่ฆ่าแม่ฆ่าพ่อเพราะความเมาก็มีปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่า กิเลสในขณะนั้นจะเกิดขึ้นแรงกล้า ทำให้กระทำกรรมอย่างไรในขณะนั้น สำหรับโทษของสุรา ไม่ว่าในสมัยไหนนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะในสมัยนี้ แม้ในอดีตกาลนานมาแล้ว ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แม้ในชาดก ก็ได้ทรงแสดงโทษของสุราไว้มากทีเดียวซึ่งท่านผู้ฟังก็จะพิจารณาเปรียบเทียบได้ว่าโทษของสุราในครั้งอดีต กับในขณะนี้ในสมัยนี้ เป็นอย่างไร ข้อความในขุททกนิกายชาดก กุมภชาดก ข้อ 2292 มีว่า ท่านเป็นใคร มาจากไตรทิพย์หรือ จึงเปล่งรัศมีสว่างไสวอยู่ในนภาอากาศเหมือนพระจันทร์ส่องสว่างในกลางคืนฉะนั้น ท่านเหยียบลมหนาวในอากาศได้ เดินและยืนในอากาศได้ ฤทธิ์ของเทวดาทั้งหลายผู้ไม่ต้องเดินทางไกล ท่านทำให้เป็นที่ตั้งและให้เจริญดีแล้วเป็นไฉน ท่านเป็นใคร มายืนอยู่ในอากาศร้องขายหม้ออยู่ หรือว่าหม้อของท่านนี้เพื่อประโยชน์อะไร ดูกระพราหมณ์ ขอท่านจงบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด หม้อใบนี้ ไม่ใช่หม้อเนยใส ไม่ใช่หม้อน้ำมัน ไม่ใช่หม้อน้ำอ้อย ไม่ใช่หม้อน้ำผึ้ง โทษของหม้อใบนี้มีไม่น้อย ท่านจงฟังโทษเป็นอันมากที่มีอยู่ในหม้อนี้ บุคคลดื่มสุราแล้ว เดินโซเซ ล้มลงไปยังบ่อ ถ้ำ หลุม น้ำครำและหลุมโสโครก พึงบริโภคของที่ไม่ควรบริโภคแม้มากได้ ท่านจงช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วไม่เป็นใหญ่ในใจ ย่อมเที่ยวไป เหมือนโคกินกากสุราฉะนั้น หาที่พึ่งมิได้ ย่อมฟ้อนรำขับร้องได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมคะไม่ว่าจะร้องรำทำเพลงอาการวิกลต่างๆก็ย่อมกระทำได้ เมื่อดื่มสุราแล้ว บุคคลดื่มสุราแล้วแก้ผ้าเปลือยกายเที่ยวไปตามตรอกตามถนนในบ้านเหมือนชีเปลือย มีจิตลุ่มหลง นอนตื่นสาย ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้นไว้ บุคคลดื่มแล้วลุกขึ้นเซไปมา โคลงศีรษะและยกแขนขึ้นรำเหมือนรูปหุ่นไม้ฉะนั้น ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้ว นอนจนถูกไฟไหม้ และกินอาหารที่เหลือเดนสุนัขได้ ย่อมถึงการถูกจองจำ ถูกฆ่าและความเสื่อมแห่งโภคะ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้ว พูดคำที่ไม่ควรพูดได้ เปลือยกายนั่งในที่ประชุมได้ เปรอะเปื้อนจมอยู่ในอาเจียนของตน ถึงความพินาศ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วฮึกเหิมในตาแดงกล่ำ สำคัญใจว่าแผ่นดินทั้งหมดเป็นของเราเท่านั้น พระราชาแม้มีมหาสมุทรสี่เป็นขอบขันธสีมาก็ไม่เสมอเรา ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วถือตัวจัด ก่อความทะเลาะวิวาทส่อเสียดกล่าวร้าย เปลือยกายวิ่งไป คลุกคลีหมกอยู่กับพวกนักเลงเก่า ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยสุรานั้นไว้ ธรรมดาทุกท่านเนี่ยค่ะก็คงจะมีมานะ ความสำคัญตนความถือตนอยู่ด้วยกันทุกคนใช่ไหมคะ ไม่มากก็น้อย แต่ว่าเวลาที่เกิดมานะหรือความสำคัญตนความถือตนขึ้นมาเวลาที่บุคคลอื่นอาจจะแสดง กิริยาอาการดูถูกดูหมิ่นซึ่งทำให้ความมานะถือตนเกิดขึ้นในขณะนั้น แต่ถ้าสามารถที่จะระงับไว้ได้เพราะมีสติเกิดขึ้น รู้ว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยในการที่จะให้มานะเกิดขึ้น มีกำลังกล้าจนกระทั่งเป็นเหตุให้กระทำกายหรือวาจาที่ไม่เหมาะไม่ควร สำหรับผู้ที่สติเกิดขึ้นนะคะก็ย่อมจะวิรัตทุจริตทางกายทางวาจาอันเกิดจากมานะได้ แต่ถ้าในขณะนั้นเป็นผู้ที่ดื่มสุรา จะเพิ่มมานะความถือตัวความสำคัญตน ไม่อาจที่จะทนต่อความก้าวร้าวจากบุคคลอื่นแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องกระทำประทุษร้ายทางกายทางวาจาขึ้นได้ เพราะเหตุว่า สติไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นระลึกรู้ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรในขณะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านสังเกตพิจารณาละเอียดนะคะก็จะเห็นได้ว่าโทษมากโทษน้อยย่อมมีอยู่เพราะเหตุว่า กิเลสนั้นมีอยู่แล้วและก็ถ้าเพิ่มความขาดสติขึ้นก็ยิ่งจะทำให้กิเลสนั้นมีกำลังกล้าเพิ่มขึ้น ข้อความต่อไปมีว่า สุรานี้ทำตระกูลทั้งหลายในโลกนี้อันมั่งคั่งบริบูรณ์ มีเงินทองตั้งหลายพันให้ขาดทายาทได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ ข้าวเปลือก ทรัพย์ เงินทอง ไร่นาโคกระบือในสกุลใดย่อมพินาศไป ตระกูลที่มั่งมีทั้งหลายขาดสูญไปเพราะดื่มสุรา ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วเป็นคนหยาบช้า ด่าบิดามารดาได้ แม้ถึงเป็นพ่อผัวก็พึงหยอกลูกสะใภ้ได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ นี่ก็เป็นโทษที่แสดงให้เห็นว่าถ้าหลงลืมสติ กิเลสที่มีอยู่แล้วในจิตใจก็จะทวีกำลังเพิ่มขึ้น ข้อความต่อไปมีว่า หญิงดื่มสุราแล้วเป็นคนหยาบช้า ด่าพ่อผัวแม่ผัวและสามีได้ แม้เป็นทาสเป็นคนใช้พึงรับเป็นสามีของตนได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยสุรานั้นไว้ ถ้าใครอยากจะให้ใครทำอกุศลกรรมต่างๆเนี่ยนะคะวิธีหนึ่งซึ่งไม่ยากก็คือว่าให้ดื่มสุรามากๆจนกระทั่งเมาไม้แล้วก็หลงลืมสติขณะนั้นก็จะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะว่าได้กระทำอกุศลกรรมอะไรบ้าง ข้อความต่อไปมีว่า บุคคลดื่มสุราแล้ว พึงประหารสมณะหรือพราหมณ์ผู้ตั้งอยู่ในธรรมะได้ พึงไปสู่อบายอันมีกรรมนั้นเป็นเหตุ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วย่อมประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจาและใจ ครั้นแล้วต้องไปนรก ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ ชนทั้งหลายแม้จะยอมสละเงินเป็นอันมาก มาอ้อนวอนบุรุษใดผู้ยังไม่ได้ดื่มสุราก่อนให้พูดเท็จย่อมไม่ได้ บุรุษดื่มสุรานั้นแล้วย่อมพูดเท็จได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้ว ถูกใช้ไปในกรณียกิจรีบร้อนเกิดขึ้น ถูกซักถามก็ไม่รู้เนื้อความ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลแม้จะมีใจละอาย ครั้นเมาสุราแล้วก็ย่อมจะทำความไม่ละอายให้ปรากฏได้ แม้จะเป็นคนหนักแน่นอยู่บ้างก็อดพูดมากไม่ได้ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วนอนดังลูกสุกรอดอาหาร ย่อมถึงความนอนเป็นทุกข์ที่พื้นดิน ต้องเข้าถึงความมีผิวพรรณทรามและความติเตียน ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ บุคคลดื่มสุราแล้วย่อมนอนคอตก หาเป็นเหมือนโคที่ถูกลงประตักฉะนั้นไม่ ฤทธิ์สุราย่อมทำให้คนอดทนได้ อดทนในที่นี้นะคะก็คือ ไม่กินข้าวกินน้ำท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ มนุษย์ทั้งหลายย่อมเว้นสุราอันเปรียบด้วยงูมีพิษร้าย ใครคนไหนในโลกควรจะดื่มสุราอันเสมอด้วยพิษงู ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ โอรสทั้งหลายของท้าวอันทกะเวนดะ ดื่มสุราแล้ว พาหญิงไปบำเรออยู่ริมฝั่งสมุทรประหารกันและกันด้วยศาสตร์ ท่านช่วยซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มด้วยสุรานั้นไว้ พวกอสูรดื่มสุราแล้วเมาจนถึงจุติจากไตรทิพย์ สำคัญตัวว่าเที่ยง มีมารยา ข้าแต่พระมหาราชา เมื่อรู้ว่าสุราเช่นนั้นเป็นน้ำเมาหาประโยชน์มิได้จะดื่มทำไม ในหม้อนี้ไม่มีเนยข้นหรือน้ำผึ้ง พระองค์รู้อย่างนี้แล้วจงขายเสีย ข้าแต่ท่านสรรพมิตร สิ่งที่อยู่ในหม้อนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบทูลแก่พระองค์แล้วด้วยประการฉนี้ ท่านไม่ใช่เป็นบิดาหรือมารดาของข้าพเจ้า ท่านเป็นคนชนิดใดชนิดหนึ่งมีความอนุเคราะห์เพื่อประโยชน์เกื้อกูล ปรารถนาประโยชน์อย่างยิ่ง ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพเจ้าจัดคำตามคำของท่าน ข้าพเจ้าขอให้บ้านสวย5 ตำบล ทาสี100โค700รถเทียมด้วยม้าอาชาไนย10 คันแก่ท่าน ขอท่านผู้ปรารถนาประโยชน์เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด ข้าแต่พระราชา ทาสีบ้านสวยโคและรถอันเทียมด้วยม้าอาชาไนยจงเป็นของพระองค์ตามเดิมเถิด ข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะจอมเทพชาวไตรทิพย์ พระองค์จงเสวยพระกยาหารเนยใสและข้าวปายาต พึงเสวยขนมกุมมาศอันโอชารส ดูกระพระองค์ผู้เป็นจอมประชาชน พระองค์ยินดีในธรรมะไม่ถูกใครๆติเตียนด้วยอาการอย่างนี้แล้วจงเข้าถึงสักขสถาน จบกุมภชาดกที่สอง ข้อความจากพระไตรปิฎก โดยมากเป็นเฉพาะภาษิต ส่วนเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่เป็นชาดกนั้นก็ มีเรื่องที่สมบูรณ์กว่านี้แต่ข้อความที่ปรากฏใน พระไตรปิฎกก็จะเป็นข้อความที่เป็นภาษิตเท่านั้น ท่านผู้ฟังเห็นด้วยหรือเปล่าคะกับ ข้อความที่เป็นโทษของสุราว่าสามารถที่จะเป็นไปอย่างนั้นได้จริงๆและถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่มีความสังเกตละเอียดก็ย่อมจะพิจารณาเห็นโทษของสุราซึ่งเกิดกับ ตัวท่านเองหรือบุคคลอื่นก็ได้และแต่ว่าขณะนั้นท่านจะพิจารณาดูลักษณะของผู้เสพสุราว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงประการใดและก็จะเป็นโทษประการใดด้วย
ถ้าหากว่า เราดื่มสุราโดยหลงเข้าใจผิด คิดว่าไม่ใช่สุรา หรือว่าดื่มโดยคิดว่าจะเป็นยารักษาโรคได้ จะมีโทษเพียงใดหรือไม่